สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกแบบกระโปรงทรง A นะคะ รอบที่แล้วเราได้ทำในเรื่องของการสร้างแบบกระโปรงเบื้องต้นนะคะ เมื่อเราสร้างแบบกระโปรงเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการแยกแบบนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการแยกแบบกระโปรงทรง A มีวิธีการแยกแบบอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ ในส่วนของอันนี้นะคะคือแพทเทิร์นพื้นฐานของกระโปรงเบื้องต้นนะคะ เราจะสร้างแบบกระโปรงเบื้องต้นชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำชิ้นหน้าก่อนนะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะแบ่ง basic หรือแพทเทิร์นกระโปรงแยกออกจากกันก่อน นะคะ ในส่วนของวิธีการนี้นะคะ เราจะทำเป็นกระโปรงทรง A แบบสั้นนะคะ ส่วนถ้าใครที่ต้องการกระโปรงทรง A แบบยาวก็สามารถเพิ่มความยาวกระโปรงได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเพิ่มความบานของกระโปรงนะคะ วัดออกจากตะเข็บข้างออกไป 3 หรือ 4 เซนนะคะ3 หรือ 4 เซนก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะคะ จากนั้นเราจะตีเส้นจากสะโพกบนหรือจากเส้นสะโพกบนหรือเส้นสะโพกล่างก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนในส่วนของครูนะคะ ครูจะตีเส้นจากสะโพกบนนะคะ ตีเส้นเพิ่มความบานออกไปลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาเพิ่มความบานตรงส่วนที่เป็นเส้น ปลายเกล็ดที่2ของกระโปรงนะคะ โดยวางไม้บรรทัดตรงเกล็ดที่2ตั้งฉากยาวจนถึงความยาวของชายกระโปรงนะคะ ลักษณะนี้ถ้าในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะตีเส้นตั้งฉากไหมให้วัดจากเส้นกลางตัวก็ได้ค่ะว่าตรงที่เราจะตีเส้นเนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่นะคะ แบบนี้ก็ได้ถ้าไม่มั่นใจนะคะ เราก็จะตีเส้น ปลายเกล็ดที่2ของชิ้นหน้ายาวลงไป นะคะ จากนั้นเมื่อเราตีเส้นปลายเกล็ดชิ้นหน้าแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัด ในส่วนที่เราตีเส้น ตัดจนถึงเส้นปลายเกล็ด นะคะ จัดจนถึงเส้นปลายเกล็ดลักษณะนี้ นะคะ ตัดไปจนจากชายจนถึงปลายเกล็ดนะคะ เมื่อเราตัดแล้วนะคะ เราจะทำการปิดเกล็ดนะคะ วิธีการปิดเกล็ดปิดอย่างไรนะคะ เราก็จะพับปลายเกล็ด ลักษณะนี้นะคะ ปึ๊บ ลักษณะนี้นะคะ พับแล้วก็ปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดโดยใช้ ตะเข็บโดยใช้สกอตเทปในการปิดนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของการเพิ่มความบานของตัวกระโปรงทรงเอนะคะ ในส่วนของ กระดาษที่เพิ่มไปนะคะ ให้เรานำ กระดาษมาแทรกนะคะ แทรกแนวที่เราเปิด กว้างนะคะ เวลาแทรกกระดาษนะคะ ให้แทรกตรง ส่วนที่เฉพาะที่มันเปิดเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องแทรกทั้งตัวนะคะ เฉพาะตรงรอยกระดาษที่เปิดแยกนะคะ เวลาไล่ตะแปะนะคะ ควรที่จะแปะจากส่วนบนไปจนถึงส่วนชายกระโปรงนะคะ ก็ควรระวังในการทำแยกแบบตัดนะคะ ระวังอย่าติด สกอตเทปนะคะ ให้ชิดกันให้ห่างกันหน่อยเพื่อเพิ่มช่องอากาศให้กับ basic หรือ pattern ของเรา ถ้าเราติดสกอตเทปชิดเกินไปนะคะ มันจะทำให้ basic หรือแบบกระดาษของเราตัวนี้นะคะย่นนะคะ เกิดการย่น เราก็จะได้ในส่วนของการแยกที่ ติดแทรกกระดาษเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการแต่งเส้นชาย กระโปรงนะคะ เวลาแต่งเส้นให้วัดจาก จุดที่เราขยายออกมา3เซนตรงนี้ค่ะ นะคะ วัดขึ้นมา 1.5 ถึง 2 เซนนะคะในส่วนของครูจะวัดขึ้นมา2เซนนะคะ ตรงนี้วัดขึ้นมา 1.5 ถึง 2 เซน แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ โค้งลักษณะนี้นะคะ ให้โค้งมาหาจุดที่เราตัดแยกตรงนี้ นะคะ จุดที่เราตัดแยกตรงนี้ค่ะ ให้โค้งมาหานะคะ เราก็จะทำการโค้งเส้นนะคะ วางให้จุดตรงนี้กับจุดที่เราวัดขึ้นนะคะ โค้งลักษณะนี้ เราก็จะได้ในส่วนของการแต่งเส้นชายกระโปรงนะคะ ขึ้นนะคะ จากนั้นเรามาดูวิธีการแต่งเส้นเอวกระโปรงนะคะ การแต่งเส้นเอวกระโปรงเราจะพับเกล็ด ของชิ้นหน้าเกล็ดที่1นะคะ พับลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กด ไว้นะคะ แล้วใช้เข็มหมุดนะคะ ไม่ได้ใช้สกอตเทปในการ กลัดเกล็ดนะคะ จากนั้น จุดตัดกันตรงมุมบนนะคะ จุดที่1ให้วัดลงมา1เซน แล้วเราก็จะโค้ง นะคะ ใช้ไม้บรรทัด โค้งนะคะก็ได้นะคะแต่อาจารย์จะถนัดไม้บรรทัดสั้น หรือถ้าใครไม่มีไม้บรรทัดโค้งนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดสั้นจับโค้งลักษณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะแต่งเส้นโค้ง เอวทำไมต้องแต่งเส้นโค้งเอว เพราะว่า เวลาเราเข้าขอบเอวนะคะ เส้นตรงนี้ถ้าเราสร้างเราไม่แต่งมันจะทำให้หักกันนะคะ เส้นบนนี้นะคะ เราจะยึดเส้นที่เราแต่งใหม่นะคะ บวกกับ คนเราจะมีหน้าท้องอยู่แล้ว ควรจะเก็บตรงแนวหน้าท้องตรงนี้ค่ะ ลงมา1เซนนะคะ เมื่อเราแต่งเส้นเอวเรียบร้อยแล้ว ให้เราแกะ เอาเข็มหมุดเนี่ยค่ะออกให้เป็นลักษณะแพทเทิร์นลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้ อันนี้คือการแยกแบบตัดชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกแบบตัดชิ้นหลังกันนะคะ จะทำลักษณะเดียวกับชิ้นหน้านะคะ อันนี้เรามาดูกันค่ะ ค่ะในส่วนของตรงนี้เป็นเบสิกกระโปรงชิ้นหลังหรือแพทเทิร์นกระโปรงชิ้นหลังนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะตีเส้นปลายเกล็ดที่2เกล็ดชิ้นหลังจะมีเกล็ดที่1และเกล็ดที่2ให้เอาเกล็ดที่2เกล็ดที่2ดูอย่างไรดูจากเส้นโค้งเอวหรือโค้งสะโพกตรงนี้นะคะ ส่วนเกล็ดที่1จะอยู่ส่วนที่เป็นเส้นตรงหรือเส้นกลางตัวของกระโปรงค่ะ อันนี้เราจะเอาปลายเกล็ดเนี่ยนะคะ ตีเส้นตั้งฉากยาวลงไปลักษณะนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ให้วัดจากเส้นกลางตัวเข้ามาเท่าไหร่ ให้วัดระยะเท่ากันนะคะ ให้วัดระยะเท่ากัน จากนั้นเราก็ตีเส้นปลายเกล็ดยาวไปจนถึง ชายกระโปรงนะคะ และเราก็จะทำการตัด นะคะ จากชายกระโปรงจนถึงปลายเกล็ด ของชิ้นหลังเกล็ดที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกันนะคะว่ามีวิธีการตัดอย่างไรนะคะ เราก็จะทำการตัด เราก็จะได้ทำการตัดตรงนี้นะคะ ตัดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะทำการปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดกระโปรงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เวลาปิดเกล็ดนักเรียน สะดวกทางไหนก็ทำทางที่เราถนัดก็ได้นะคะ เราถนัดพับเกล็ดลักษณะไหนก็พับลักษณะที่เราถนัดไม่ได้ฟิกว่าจะต้อง ทางนี้เท่านั้นหรือทางนี้นะคะ ให้ทำการปิดเกล็ด นะคะ หน้านี้แล้วในส่วนที่เราตัดมันก็จะเปิดอ้านะคะ แล้วเราก็มาเพิ่มแทรกกระดาษตรงนี้นะคะ ในส่วนของตะเข็บข้างตรงนี้นะคะ ให้เพิ่มออกมาเพิ่มความบานออกมา3เซนเหมือนกับชิ้นหน้านะคะ ถ้าชิ้นหน้าเพิ่มความบาน4เซนชิ้นหลังก็ต้องเพิ่มความบาน4เซนนะคะ เราก็จะทำเหมือนชิ้นหน้าเช่นเดียวกัน นะคะ นี้นะคะ เพิ่มความบาน3ถึง4เซนนะคะ แล้วก็มาแทรก กระดาษที่เราตัดเพิ่มเมื่อกี้นะคะ ควรที่จะติดสกอตเทปจากส่วนบนไปจนถึงส่วนล่างของ ชายกระโปรงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ควรติดสกอตเทปชิดกันควรห่างกันแต่ไม่ใช่ว่าห่างกันเยอะนะคะ เว้นช่องสำหรับการถ่ายอากาศของกระดาษด้วยนะคะ จากนั้นเมื่อเราติดสกอตเทปเรียบร้อยนะคะ เราจะมาแต่งเส้นชายกระโปรงนะคะ โดยการวัดขึ้นมา 1.5 ถึง 2 เซนนะคะ ถ้าชิ้นหน้านะคะเบสิกชิ้นหน้าของเราตรงนี้ขึ้นมา 2 เซนนะคะ ชิ้นหลังตรงนี้ของเราก็จะต้องขึ้นมา 2 เซนต้องเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เหมือนกันตะเข็บข้างกระโปรงเมื่อมาเย็บติดกันแล้ว มันจะไม่เข้ากันนะคะ 1.5 ถึง 2 เซนนะคะ มากกว่าได้ไหมได้ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะ โดยมาตรฐานแล้ว 1.5 ถึง 2 เซน จากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ โค้งชายกระโปรงนะคะ ไม่มีไม้บรรทัดโค้งได้ไหมได้ เราใช้ไม้บรรทัดสั้นก็ได้นะคะ จับโค้งแบบนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดใช้เครื่องมือลักษณะอุปกรณ์ในการช่วยสร้างแบบ ตัวไหนนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแต่งเส้น เอวกระโปรงนะคะ ก็คือวัดจากมุมตัดกันส่วนบนตรงนี้นะคะ ลงมา 1 เซนนะคะ หรือจุดที่ 5 นะคะ ตรงนี้นะคะ ลงมา 1 เซนหรือจุดที่ 5 จากนั้นเราก็ใช้การพับ เกล็ดนะคะ เกล็ดของกระโปรงนี้ พับปลายเกล็ดนะคะ และก็ใช้นิ้วกด ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ แล้วเราก็จะแต่งเส้น เอวนะคะ โค้งจากจุดที่เราวัดลงมา จากจุดที่เราวัดลงมา 1 เซนตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งมาหาจุดตะเข็บข้างกระโปรงก็คือจุดที่ 19เราก็จะได้ในส่วนของ เอวนะคะตอนนี้ ตะเข็บข้าง เราก็ได้วิธีการแยกและเราก็แกะเข็มหมุดออกนะคะ เราได้วิธีการแยกแบบกระโปรงชิ้นหลังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชิ้นหน้า นะคะ ทั้งสองแบบแบบนี้นะคะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เผื่อเย็บแพทเทิร์นของกระโปรงทรง A กันค่ะ ค่ะเมื่อเราได้แยกแบบกระโปรงทรง A แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเผื่อเย็บนะคะ การเผื่อเย็บของกระโปรงหรือแพทเทิร์นนะคะ ที่เอวเราเอวนะคะ เราจะเผื่อ ออกมา2เซนตะเข็บข้าง2เซนชายกระโปรง5เซนแล้วก็ กลางตัวของชิ้นหน้านะคะ จะไม่เผื่อนะคะ จะไม่เผื่อเย็บนะคะ จะเป็นสันทบผ้านะคะ กลางตัวหน้าไม่มีการเผื่อเย็บนะคะ จะเป็นลักษณะของการสานทบนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาทำให้ดูนะคะ ในส่วนของการเผื่อเย็บเราก็จะวัดจาก ตรงนี้ขึ้นมา2เซนนะคะ ตรงเอวให้วัดจากเอวที่เรา โค้งเส้นใหม่นะคะ ตรงนี้เวลาวัดก็พับเกล็ดนะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัด โค้งนะคะ โค้งเส้น ลักษณะนี้นะคะ โค้งแล้วก็ตะเข็บข้างนะคะ เราก็จะวัดออกมา2เซนระยะเท่ากัน จะวัดออกมา2เซนระยะเท่ากันนะคะ ตรงนี้ให้โค้งนะคะ เวลาเผื่อเย็บ ตรงส่วนโค้งเราก็ต้องโค้งตามที่เราสร้างนะคะ แล้วก็ชายกระโปรงนะคะ5เซน เราก็จะได้ชายกระโปรงลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของเส้นกลางตัวเราจะไม่เผื่อเย็บนะคะ เส้นกลางตัวนี้เราจะตัดออก นะคะ แล้วเราก็จะตัดในส่วนเอเวลาตัดนะคะ ให้พับเกล็ดด้วยนะคะ เวลาตัด แล้วเราก็ตัดเส้นชายกระโปรงนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ เบสิกกระโปรงทรง A นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะควรที่จะทำเครื่องหมายเกณฑ์ผ้า นะคะในการทำแบบตัด ให้วางไม้บรรทัดขนานกับเส้นกลางตัวลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้น เกรนผ้าด้วย เดี๋ยวทำไมต้องขีดเส้นเกณฑ์ผ้าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า ตอนวางผ้าเราต้องขีดเส้นเกณฑ์ผ้าเพราะอะไรนะคะอันนี้คือเครื่องหมายเกณฑ์ผ้านะคะ ชิ้นหน้านะคะ เบสิกของกระโปรงชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเผื่อเย็บของกระโปรงชิ้นหลังกันค่ะ ค่ะในส่วนของการเผื่อเย็บกระโปรงชิ้นหลังนะคะจะทำเหมือนกันกับกระโปรงชิ้นหน้าก็คือเส้นเอวนะคะตรงนี้เผื่อ2เซนแล้วก็เส้นตะเข็บข้าง2เซนแล้วก็เส้นชายกระโปรง5เซนคราวนี้เส้นกลางตัวตรงนี้นะคะ3เซนต่างกันกับชิ้นหน้าชิ้นหน้าเส้นกลางตัวจะไม่เผื่อเย็บแต่ชิ้นหลังตรงนี้เส้นกลางตัวต้องเผื่อเย็บเป็นเส้นที่เราจะเผื่อเย็บสำหรับการเย็บซิปนะคะอันนี้เรามาดูวิธีการเผื่อเย็บของชิ้นหลังกันค่ะ เราก็จะวัดจากตะเข็บข้างออกมา2เซนนะคะ เหมือนกับชิ้นหน้าเลย ในส่วนที่เป็นส่วนโค้งนะคะควรจะโค้งตะเข็บข้างด้วยนะคะ โค้งตามเส้นด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนเอวนะคะวัด ขึ้นไป2เซนเช่นเดียวกัน เวลาขีดให้พับเกล็ดกระโปรงด้วยนะคะเวลาขีดเส้น ลักษณะนี้นะคะแล้วก็เราก็จะวัด ชายกระโปรงเหมือนเดิมนะคะ5เซนนะคะ การเผื่อเย็บชายกระโปรงมากกว่าได้ไหมได้น้อยกว่าไม่ได้นะคะน้อยกว่ามันจะทำให้ชายกระโปรงเราเล็กเกินไปนะคะ เราก็จะทำการตัด ที่เราเผื่อเย็บนะคะ ตอนตัดควรที่จะพับเกล็ดด้วยนะคะ เกล็ดกระโปรง ลักษณะนี้เราก็จะได้ในส่วนของ การเผื่อเย็บกระโปรงทรงเอนะคะ อย่าลืมนะคะเรื่องเกณฑ์ผ้าก็ต้องวัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เกณฑ์ผ้าสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีเครื่องหมายเกณฑ์ผ้าเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องวัดขนานกับผ้าอย่างไรนะคะ แล้วก็เขียนว่าตัดผ้า2ชิ้นนะคะ ส่วนชิ้นหน้าเขียนว่า ตัดผ้า1ชิ้นนะคะ แล้วก็สแลชชื่อตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เราก็จะได้ เบสิก กระโปรง ที่พร้อมจะตัดของชิ้น หน้านะคะ ชิ้นหน้า แล้วก็ของชิ้น หลังนะคะ นี้ นะ โอเคนะคะ เราก็ได้ส่วนตรงนี้ ทั้งชิ้นหน้าและ ชิ้นหลัง